สวัสดีแองเจลิก้า
สวัสดีแจ็ค
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยกันทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับแองเจลิก้าและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แองเจลิก้าเธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของแบ็กเบียดเมื่อครั้งที่เธอยังเด็กพ่อของเธอเอาเธอไปไว้ที่คอนเวนต์แห่งหนึ่งหลังจากที่แม่ของเธอจากไปเขาฝากเธอไว้กับแม่ชีเพื่อให้แม่ชีได้ดูแองเจลิก้าอย่างเหมาะสมดังนั้นในช่วงวัยเด็กของแองเจลิก้านั้นเธอจึงอาศัยอยู่ในคอนเวนต์ของสเปนพ่อของเธอมักจะส่งเงินจำนวนมากมาเพื่อดูแลและเป็นค่าใช้จ่ายให้เธออยู่เสมอแม้เธอจะไม่เคยเจอหน้าพ่อของเธอแต่แม่ชีก็เล่าว่าพ่อของเธอคือกะลาสีหนุ่มผู้มีจิตใจเมตตาที่เขากำลังทำธุรกิจที่สำคัญและเขาก็รักแองจี้มากๆนะเมื่อแองเจลิก้าเติบโตขึ้นเธอก็ยังอยู่ที่คอนเวนต์นั่นแหละครับและในตอนนั้นเองเธอพร้อมแล้วที่จะเอ่ยคำปฏิญาณเข้าสู่เส้นทางของศาสนาแล้วทุกอย่างของเธอที่กำลังจะสวยงามและมุ่งไปสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างแต่ทันใดนั้นเองจากแสงสว่างที่รำไรอยู่บนท้องฟ้าก็ดับลงเหมือนกับมีคนสับคัตเอาต์ลงทันทีและใครคนนั้นคงเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากแจ็คสแปร์โรว์ที่เข้ามาในโบสถ์เพราะเขาคิดว่าที่นี่คือซ่องแองเจลิก้าและแจ็คได้มีเวลาอยู่ร่วมกันและแจ็คเองก็ยอมรับว่าเขารักเธอเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ในข้อนี้และในค่ำคืนแห่งดวงดาวช่วงเวลาแห่งความฝันพวกเขาทั้งสองคนก็เป็นของซึ่งกันและกันแจ็คเป็นชายคนแรกของแองเจลิก้าและนั่นจึงทำให้เธอไม่สามารถกล่าวคำปฏิญาณได้เนื่องจากเธอไม่ใช่สาวพรหมจรรย์อีกต่อไปแต่แม้ว่าพวกเขาจะรักกันมากแค่ไหนแต่แจ็คก็ต้องแยกทางจากเธอครับเนื่องจากในตอนที่เธออยู่กับแจ็คนั้นเธอซึมซับการกระทำของแจ็คไม่ว่าจะเป็นวาจาคมคายที่ใช้ในการล่อหลอกจนเธอได้กลายเป็นโจรสลัดหญิงที่น่าเกรงขามที่เธอพร้อมจะออกฆ่าและปล้นทุกๆคนที่ขวางหน้าแต่ก็ยังมีบางช่วงครับที่เขาสองคนได้มาโคจรพบกันตลอดเวลาที่แจ็คและแองเจลิก้ามีความสัมพันธ์ทั้งรักทั้งเกลียดด้วยกันมาทุกครั้งที่พวกเขาอยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลามันช่างหอมหวานเหมือนกลิ่นไวน์ที่พวกเขานั่งจุดเทียนภายใต้แสงจันทร์และมีดนตรีขับกล่อมบรรเลงครั้งหนึ่งครับในเซนต์ดอมินิกพวกเขาทั้งสองคนมีของขวัญให้กันและกันแจ็คให้ถ้วยส่วนแองเจลิก้าก็ให้แหวนแห่งอเมทิสและเชือกที่ผูกข้อมือของเขาซึ่งไม่ว่าแจ็คจะไปที่ไหนเขาก็ผูกมันไว้ตลอดเวลาแต่ถึงยังไงซะความสัมพันธ์นี้ก็ต้องจบลงครับหลังจากนั้นแองเจลิก้าที่ต้องการจะรู้ว่าพิธีกรรมของน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนั้นมันมีอะไรบ้างและการจะรู้ได้นั้นเธอต้องเอาแหวนแห่งอเมทิสที่เธอมอบให้กับแจ็คไปมอบให้กับเทียดาวมาแน่นอนครับว่าถึงแจ็คจะไม่มีแหวนแล้วในตอนนี้แต่เขายังมีผ้าผูกมือของเขาอยู่หลังจากผ่านเรื่องราวมามากมายเธอก็ได้กลับมาอยู่กับพ่อของเธอแบ็คเบียดเขา พาแองเจลิก้าขึ้นเรือควีนแอนรีเวนและแต่งตั้งให้เธอเป็นรองกัปตันเรือ ให้เธอคอยควบคุมกองทัพซอมบี้และกลาสี เธอได้พิสูจน์ให้แบ็คเบียร์ได้รู้แล้วว่า เธอเป็นคนที่เขาไว้ใจได้ และถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำเรื่องชั่วร้ายมามากมาย แต่ลูกสาวของเขาก็ยังอยากให้พ่อของเขาหลุดพ้นจากคำสาปแช่ง ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ พอแบ็คเบียร์ได้คำทำนายว่าเขาจะต้องตายด้วยน้ำมือของชายขาเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้นแบ็คเบียร์จึงพยายามออกตามหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัย ในขณะที่เขาออกตามหาอยู่นั่นเองทำให้แบ็คเบียร์ได้มีโอกาสไปปะทะกับแบ็คโพลที่อยู่ในการควบคุมของเฮกเตอร์บาโบซาแน่นอนครับว่าเฮกเตอร์รอดมาได้ แต่เขาก็ต้องเสียขาไปข้างหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับเขายังได้จับมิชชันนารีที่มีชื่อว่าฟิลิปมาอีกด้วยเพราะก่อนที่เขาจะฆ่าฟิลิปแองเจลิก้าได้ขอไว้ เพราะเธอไม่ต้องการให้พ่อของเธอฆ่าคนของพระเจ้า เธอยังคงเชื่ออยู่เสมอครับว่าฟิลิปจะสามารถช่วยพ่อของเธอไถ่บาปได้ ก่อนที่จะออกค้นหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยแองเจลิก้าบอกกับพ่อของเธอว่าการที่จะหาน้ำพุได้นั้นจำเป็นต้องมีแจ็คสแปโร่เพราะเขาเคยไปที่นั่นมาแล้ว จึงทำให้แองเจลิก้าต้องมาที่ลอนดอนโดยความช่วยเหลือของสคัมทำให้เธอได้สามารถมาพบกับแจ็คได้สำเร็จแองเจลิก้าได้ทำการปลอมตัวเป็นแจ็คที่ในตอนนี้กำลังรวบรวมลูกเรืออยู่ในร้านแคปตันดอเทอร์จนเรื่องราวนี้ไปสะดุดหูแจ็คทำให้หลังจากนั้นพวกเขาได้มาเจอกัน และสู้กันอย่างดุเดือดเลยครับแองเจลิก้าล่อหลอกเขาด้วยท่าทางเลียนแบบของเขา ไม่ว่าแจ็คจะทำท่าทางยังไง เธอก็ทำตามทุกฝีก้าวทำให้แจ็คโมโหเป็นอย่างมากครับ และแล้วพวกเขาก็ประดาบกันอีกครั้งหนึ่ง การต่อสู้ของพวกเขาเป็นไปอย่างสูสี จนกระทั่งแองเจลิก้าใช้ดาบของเธอสามารถแก้ทางดาบของแจ็คสแปร์โร่ได้ และบนโลกใบนี้มีเพียงแค่แองเจลิก้าคนเดียวเท่านั้นที่รู้ท่าทางดาบของเขาทำให้แจ็ครู้ได้ทันทีเลยครับว่าคนที่เขาสู้ด้วยอยู่นั้น เขาคือใครกันแน่ เขาจึงจับเธอมาจูบในทันทีเลยครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ทักทายกัน เธอได้บอกกับแจ็คเรื่องเกี่ยวกับการกระทำของเธอ แม้ว่าแจ็คจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ แองเจลิก้ายังถามเขาด้วยว่าเขาเคยไปที่น้ำพุแห่งความเยาว์วัยจริงไหม แต่ในระหว่างที่เขากำลังตอบอยู่นั่นเอง พวกทหารก็เข้ามาซะก่อน ทำให้แองเจลิก้าและแจ็คก็ต้องหนีออกไป หลังจากพ้นเรื่องราวร้ายๆมานะครับ แองเจลิก้าก็พาแจ็คมาที่เรือแอร์รีเวนได้สำเร็จ ในระหว่างที่เดินทางอยู่นั่นเอง แองเจลิก้าทำงานในตำแหน่งรองกัปตัน แต่แจ็คยังดำรงตำแหน่งที่องอาจไม่แพ้กันครับ เขาเป็น ลูกเรือ แต่แต่ก็เป็นลูกเรือที่เคยเป็นกัปตันอันทรงเกียรติอะแต่ถึงยังไงเขาก็ไม่อาจเข้าใจเรื่องนี้ได้ เขาจึงต้องการคุยกับแองเจลิก้าเป็นกรณีพิเศษ เขาเรียกเธอว่าแองเจลิก้า เธอมันคนไร้ความปรานี เธอพยายามอธิบายให้แจ็คฟังว่าเธอเป็นลูกสาวของแบล็กเบียร์ดแต่แจ็คกลับสับสนและไม่เชื่อใจในตัวเธอ ในค่ำคืนนั้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าแจ็คทำการกบฏครับบนเรือรีเวนและเข้าไปในห้องของแองเจลิก้าในขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ เธอคิดว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่ความฝัน และแจ็คก็บอกกับเธอว่าใช่ เธอกำลังหลับฝันอยู่ แต่ในฝันมันมีเสียงดาบซะที่ไหนล่ะ เธอจึงตื่นขึ้นมาและคว้าดาบของเธอ หลังจากที่เธอออกมาได้ เธอก็เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ ไม่นานเอ็ดเวิร์ดทีก็ออกมา และใช้ดาบแห่งไททันบดขยี้พวกกบฏทั้งหลาย อันที่จริงแล้วนะครับเขาจะฆ่าแจ็คด้วย แต่มิชชันนารีนะครับได้เข้ามาขัดเอาไว้ แต่ถึงยังไงครับแบ็คเบียร์ดก็ไม่ฟังคำใครทั้งนั้น เขากำลังจะยิงปืนไปที่แจ็คแล้วครับ แต่แองเจลิก้าก็เข้ามาขอเอาไว้ก่อน เธอบอกว่า แจ็คเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถพาพวกเราไปที่น้ำพุได้แบ็คเบียร์จึงยอมปล่อยเขาไปครับหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นถึงความโหดร้ายของแบ็คเบียร์พ่อครัวคนหนึ่งที่เข้าร่วมกบฏนะครับเขาสั่งให้พ่อครัวลงไปในเรือเล็กแองเจลิก้าที่รู้ว่าพ่อของเธอกำลังทำอะไรแต่มันสายไปซะแล้วครับคำวิงวอนของเธอนั้นไม่สามารถเข้าไปในหูของปีศาจแห่งแคริบเบียนได้อีกต่อไปเขาใช้ไฟกรีกแผดเผาพ่อครัวคนนั้นและต่อมานะครับแจ็คก็ถูกนำตัวไปห้องของแบ็คเบียร์แองเจลิก้าแอบได้ยินเรื่องที่แจ็คพยายามบอกกับพ่อของเธอว่าแองเจลิก้าไม่ใช่ลูกสาวของเขาซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับนี่ถือเป็นการปกป้องแจ็คสแปร์โร่ไว้ครับเพราะถ้าหากว่าแองเจลิก้าไม่เข้ามาแล้วก็ด้วยความโมโหของแบ็คเบียร์นั้นเขาอาจจะทรมานแจ็คถึงตายเลยก็ได้เพราะในตอนนี้เขาได้ปั้นตุ๊กตาวูดูและทรมานแจ็คและเขาก็บังคับให้แจ็คพาเขาไปที่น้ำพุให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นนะครับแองเจลิก้ากับแจ็คก็มาที่ด่านฟ้าเรือครับโดยบรรยากาศที่ช่างโรแมนติกและพฤติกรรมของแจ็คที่น่ารักผิดปกติจึงทำให้เธอสงสัยว่าแจ็คต้องการอะไรกันแน่แจ็คจึงเล่าถึงเรื่องราวความหลังในเซนต์โดมินิกที่ครั้งหนึ่งเธอเคยจะฆ่าเขาไปแล้วและเขาก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอเต้นรำไปพร้อมๆกับจังหวะของเพลงที่สคัมบรรเลงอยู่แจ็คบอกกับแองเจลิก้าให้ร่วมมือกับเขาแต่แองเจลิก้าไม่ไว้ใจแจ็คครับว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่แต่เธอก็ต้องรู้สึกหวั่นไหวเมื่อแจ็คมอบแหวนที่ครั้งหนึ่งเธอเคยมอบมันให้กับเทียดาวมาเธอจึงยอมบอกพิธีกรรมของน้ำพุแห่งความเยาว์วัยครับพิธีกรรมนี้มันจะเอาชีวิตของคนคนหนึ่งไปให้กับคนอีกคนหนึ่งแต่นั่นกลับยิ่งทำให้แจ็คไม่อยากไปเลยครับแต่เธอรู้ว่าแจ็คต้องการอะไรเธอจึงแอบพาเขาไปที่โหลที่เก็บขวดเรือที่แบ็คเพร์ลอยู่และแบ็คเพร์ลเป็นเรือที่แจ็คยอมทิ้งทั้งชีวิตเพื่อออกตามหามันและเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขารักมากที่สุดในชีวิตของเขาไม่แปลกใจเลยครับที่เขาจะรับข้อเสนอนี้และเธอยังเผยความจริงให้แจ็คฟังว่าอันที่จริงแล้วเธอคือลูกสาวของแบ็คเบียร์จริงๆแม้ว่าแจ็คจะเตือนเธอเรื่องเกี่ยวกับแบ็คเบียร์แต่เธอตอนนี้ครับไม่ฟังอะไรทั้งนั้นและไม่นานพวกเขาก็มาถึงไวท์แคปสถานที่ที่ต้องการน้ำตานางเงือกเมื่อพวกเขามาถึงนะครับแองเจลิก้าก็เป็นหนึ่งในคนที่พยายามช่วยพ่อของเธอในการจับนางเงือกมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับหลังจากที่พวกนางเงือกโจมตีเหยื่อที่พวกแบ็คเบียร์เตรียมเอาไว้ในอ่าวไวท์แคปสถานที่นั้นก็กลายเป็นสนามรบของนางเงือกพวกนางเงือกถูกต้อนไปริมฝั่งด้วยเรือรีเวนทำให้พวกนางเงือกต้องโจมตีพวกคนที่อยู่บนฝั่งด้วยเชือกสาหร่ายของเธอและดึงพวกเขาลงไปในทะเลแองเจลิก้าก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแต่โชคดีที่แจ็คมาช่วยเธอไว้ได้ทันและหลังจากนั้นแจ็คจึงตัดสินใจครับไประเบิดประภาคารซะทำให้พวกนางเงือกต้องหนีหลบไปทิ้งไว้เพียงแค่นางเงือกนางหนึ่งที่เธอตั้งใจจะช่วยฟิลิปหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็เดินทางกันไปต่อเพื่อตามหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยพวกเขาต้องออกตามหาเรือซานติเอโกเรือของพอนสเตอริอองโดยการช่วยเหลือจากเข็มทิศของแจ็คไม่ช้าระหว่างที่เขาเดินทางอยู่นั่นเองพวกเขาก็ต้องพบกับสะพานที่ขาดครับแองเจลิก้าจึงมีปากเสียงกับแจ็คนิดหน่อยครับว่าจะต้องไปทางไหนกันแน่แบ็คเบสเลยบอกว่าต้องมีใครสักคนกระโดดลงไป และไปเอาถ้วยกลับมาให้ได้และไปพบกับคนอื่นๆที่น้ำพุแน่นอนครับว่าเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าพ่อของเธอเขาคิดอะไรอยู่กันแน่แต่ด้วยความกล้าหาญของแจ็คสแปร์โร่นั้นเขาไม่โดดแน่นอนครับแต่แบล็คเบียร์ดขู่ว่าเขาจะฆ่าแองเจลิก้าซะถ้าเกิดว่าเขาไม่กระโดดแจ็คจึงแกล้งทำเป็นว่าไม่เชื่อหรอกว่าในปืนนั้นมีกระสุนแต่ไม่นานแจ็คก็ได้รู้ว่าแบล็คเบียร์ดเอาจริงครับเขาจึงเดินไปหาซอมบี้ของแบล็คเบียร์ดและถามว่าถ้าเขากระโดดลงไปก็จะรอดไหมซอมบี้จึงเอาตุ๊กตาวูดูครับจากแองเจลิก้าและโยนลงไปในแม่น้ำมันทำให้แจ็คได้รู้ว่าน่าจะรอดอยู่นะและแองเจลิก้าที่รำคาญเต็มทีแล้วเธอจึงบอกว่าเธอจะกระโดดเองแต่แจ็คก็กระโดดลงไปซะก่อนครับเมื่อเห็นแจ็คกระโดดลงไปเธอจึงพูดจาชมพ่อของเธอว่าเก่งมากเลยท่านพ่อท่านรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ากระบอกไหนมีกระสุนอยู่จากนั้นพวกเขาก็เดินทางกันต่อครับเขาเดินกันมาในป่าดงดิบและหลังจากนั้นก็มีลูกเรือคนหนึ่งครับทำถังนางเงือกแตกทำให้นางเงือกตกลงไปที่พื้นครับแต่แล้วหางของเธอก็กลายเป็นขาครับฟิลิปจึงรีบเอาเสื้อของเขาไปให้เธอใส่และเรื่องราวหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็มีปากเสียงกันจนนางเงือกนะครับก็ได้มีชื่อว่าเซเลนาแองเจลิก้าและแบ็คเบียร์ดก็พากันมาที่จังเกิลพูลที่ซึ่งเต็มไปด้วยซากนางเงือกที่ถูกปล่อยไว้ให้ตายแองเจลิก้าก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่าฟิลิปและเซเลน่านั้นกำลังมีความรักซึ่งกันและกันเธอจึงใช้ประโยชน์จากความรักของพวกเขาบอกให้แบ็คเบียร์ดขู่จะฆ่าฟิลิปแต่ยังไงซะเซเลน่าก็เข้มแข็งพอครับที่จะไม่ร้องไห้แบ็คเบียร์ดจึงใช้ยาสลบยิงเข้าไปที่ฟิลิปและพวกเขาก็รอรอจนกว่าฟิลิปจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและนั่นแหละครับจะทำให้เราได้เห็นน้ำตาของนางเงือกเพราะจะให้นางเงือกร้องไห้เพราะความเจ็บปวดนั้นมันยากเกินไปครับนางเงือกเข้มแข็งพอแต่ถ้าหากว่าร้องไห้มาจากความดีใจแล้วก็เป็นน้ำตาที่ไหลออกมาง่ายมากที่สุดแหละครับต่อมาครับด้วยเข็มทิศทำให้แองเจลิก้าเดินทางจนมาพบกับแจ็คอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้แจ็คมาพร้อมกับโจชิมิกิฟหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ออกเดินทางมาด้วยกันไม่นานแจ็คก็พบทางเข้าน้ำพุแห่งความเยาว์วัยครับแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปถึงพวกเขาต้องพบกับทางตันครับพวกเขาหาทางไปต่อกันไม่ได้แจ็คจึงพยายามค้นหาวิธีต่างๆโดยใช้ถ้วยมาชนกันแต่มันก็ไม่สำเร็จครับทำให้พวกแองเจลิก้ารู้ว่าแจ็คไม่เคยมาที่นี่แบ็คเบียร์จึงสั่งฆ่าแจ็คในทันทีแต่โชคยังดีครับด้วยความฉลาดหรือความบังเอิญทำให้แจ็คเจอคำจารึกในถ้วยที่สลักเอาไว้ว่า Agua de Vida น้ำจึงค่อยๆลอยขึ้นไปบนผนังและแจ็คจึงค่อยๆหย่อนตัวเองขึ้นไปทันใดนั้นเองครับแจ็คก็ถูกดูดเข้าไปในทันทีไม่นานคนอื่นๆก็ตามขึ้นมาครับและพวกเขาก็ต้องตะลึงกับภาพที่เห็นนั่นคือความงดงามของน้ำพุแห่งความเยาว์วัยแจ็คเดินเข้าไปที่น้ำพุแต่แบ็คเบียร์ก็รีบบอกในทันทีเลยครับว่าเขาจะต้องเป็นคนแรกที่ได้ดื่มน้ำพุไม่นานแขกได้รับเชิญก็ปรากฏตัวขึ้นและนั่นคือชายขาเดียวเฮกเตอร์บาบอซ่าที่เข้ามาในนามของกษัตริย์จอร์จซึ่งก็ไม่เชิงหรอกครับและแล้วแบ็คเบียร์ก็สั่งให้ลูกน้องของเขาโจมตีบาบอซ่า ไม่นานการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นพวกเขาต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยครับจนกระทั่งพวกสเปนก็ขึ้นมาถึงพวกมันฆ่าคนของบาบอสซ่าไปหนึ่งคนและเอาถ้วยจากแองเจลิก้าไปเธอทำได้เพียงแค่เฝ้าดูน้ำพุที่กำลังถูกทำลายลงแต่ในขณะที่พวกสเปนกำลังทำลายน้ำพุอยู่นั่นเองบาบอสซ่าก็ใช้จังหวะนี้แหละครับแทงเข้าไปที่แบ็คเบียร์ดแองเจลิก้าตกใจเป็นอย่างมากครับกับภาพที่เธอได้เห็นเธอวิ่งไปหาพ่อของเธอเพื่อหวังว่าจะเอาดาบออกซะแต่มันกลับบาดไปที่มือของเธอครับและดาบนั้นก็ถูกเคลือบไปด้วยพิษที่ร้ายแรงมากในเวลานี้เองแองเจลิก้าเองก็ใกล้จะตายเหมือนกันครับแจ็คจึงพยายามจะช่วยเธอแต่เธอเองก็ปรารถนาแรงกล้ามากพอที่จะต้องการช่วยพ่อของเธอหลังจากที่น้ำพุถูกทำลายเสร็จพวกสเปนและเฮกเตอร์พร้อมกับลูกน้องคนอื่นๆก็จากไปไม่นานเซเลน่าก็ขึ้นมาพร้อมกับถ้วยเธอเอามันให้กับแจ็คและบอกกับเขาว่าน้ำตาของเธอใช้มันให้คุ้มค่าอย่างที่สุดแจ็คจึงเอาไปให้แบ็คเบียร์และแองเจลิก้าแองเจลิก้ายินดีที่จะให้พ่อของเธอกินถ้วยที่ช่วยชีวิตส่วนเธอขอยอมสละชีวิตของเธอที่เหลือให้พ่อของเธอแม้แจ็คจะพยายามเกลี้ยกล่อมถึงความเป็นพ่อของแบ็คเบียร์แต่แบ็คเบียร์ไม่สนใจครับเขาสนใจเพียงแค่ชีวิตของตนเองเท่านั้นเขาจึงรีบคว้าถ้วยที่ให้ชีวิตส่วนแองเจลิก้าก็พร้อมยอมตายกินถ้วยมอบชีวิตให้กับพ่อของเธอและก็จากไปแต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแจ็คลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับเขาสลับถ้วยกันและแก้วที่แองเจลิก้ากินไปนั้นก็คือแก้วที่ช่วยชีวิตแผลของแองเจลิก้าหายในทันทีครับและน้ำพุก็ออกมาล้อมรอบและดูดกลืนวิญญาณของแบ็คเบียร์จนเหลือแต่กระดูกและนั่นคือวาระสุดท้ายของแบ็คเบียร์หลังจากนั้นนะครับแจ็คก็พาแองเจลิก้าขึ้นเรือลำเล็กลำหนึ่งครับที่ตั้งใจจะพาเธอไปหาสลอฟไฟแม้ว่าเธอจะสามารถรอดชีวิตมาได้แต่เธอเกลียดแจ็คครับเกลียดมากเพราะที่เธอรอดมาได้ก็เป็นเพราะชีวิตของพ่อของเธอแจ็คโหดเหี้ยมมากเมื่อมาถึงแจ็คก็โยนเธอลงพร้อมกับโยนปืนให้หนึ่งกระบอกกับกระสุนอีกหนึ่งนัดแองเจลิก้าที่ต้องการจะหนีจากที่นั่นเธอจึงพยายามโน้มน้าวแจ็คครับโดยการบอกรักเขาเธอบอกกับเขาว่าเธอรักแจ็คตั้งแต่แรกพบแจ็คจึงพูดกลับไปว่าเขาเองก็รักเช่นกันและเขาก็รักเธอมาโดยตลอดและเขาจะรักเธอตลอดไปแต่เขาก็ต้องขึ้นเรือบดครับเธอจึงตะโกนเรียกแจ็คด้วยความโกรธและตัดสินใจยิงปืนนัดเดียวที่แจ็คให้มานั้นแต่ก็ไม่โดนนะแต่ไม่นานเธอก็เห็นตุ๊กตาวูดูของแจ็คที่ลอยขึ้นมาชนชายหาดเหมือนกับพรหมลิขิตเลยเธอจึงหยิบมันพร้อมกับยิ้มและหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไปคงได้แต่แอบหวังว่าเขาจะทำภาคต่อไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของแองเจลิก้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปและกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ